ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปนี้จะเป็นผ้าแขนสั้นนะคะ เมื่อกี้เป็นผ้าซาตินไปแล้ว แขนสั้นมีกระเป๋า นะคะ ลายเจ้าหมีน้อย อ่า เป็นผ้าคอตตอนกางเกงขาสั้น นี่ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แขนสั้นขาสั้น อันนี้เป็นลายเข้ามาใหม่วันนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยหนึ่งร้อยบาท ลูกค้าที่อยู่แถวบางกะปิ ลาดพร้าว คลองจั่น รามจะอยู่ใกล้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางกะปิ ห้างแฮปปี้แลนด์ แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะคะ เจอเซเว่นขึ้นบันไดเลื่อนมองมาชั้นสองมองเห็นชุดร้าน Beauty Best เลยอะค่ะ นี่นะคะ สีเทา มีกระเป๋ากางเกงขาสั้นไม่สั้นมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้ลายเยอะมาก แบบเข้าใหม่ แบบเข้ามาใหม่เยอะมากเลยค่ะอันนี้ รีบจองกันนะคะ สองชุดส่งฟรีค่ะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท เนี่ยนะคะ ชุดหนึ่งค่าส่งก็ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบบาท แล้วแต่น้ำหนักนะคะ สองชุดส่งฟรี ชุดเดียวก็มีค่าส่งคิดตามขนส่งนะคะ นี่สีเขียวอ่อน กางเกงขาสั้นมีกระเป๋าด้วย เป็นลายใหม่หมดเลยนะคะ อ่า สวยงามมากๆค่ะ นี่เป็นลายดอกไม้ นี่ลายนี้ของเพิ่งเข้านะคะ ของเพิ่งเข้า ถ้าราคาส่งก็ทักมาถามส่วนตัวใน inbox นะคะ ราคาส่งก็อีกราคาหนึ่ง สีเหลือง มีครบทุกสีทุกลายเลยอะค่ะ สนใจแบบไหนแคปหน้าจอนะคะ ถ้าถ่ายภาพลงเนี่ยเยอะมากนะคะ ชุดนอนร้าน Beauty Best มีทุกแบบเลย เยอะมาก แปดราวอะค่ะ ทั้งหมดแปดราวเนี่ย เยอะมากๆ นี่นะคะ มีทั้งผ้าซาติน ผ้าทีซี cotton ผ้าไหมอิตาลีนะคะ มีทุกหน้าผ้า นี่เป็นผ้า cotton นะคะ นี่ชุดละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท เนี่ยนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท อะไร อันนี้ อันนี้ผ้านิ่มใส่สบายเลยค่ะ เนี่ยนะคะ หน้าร้าน เนี่ย เจอเจอเจอร้านทองเนี่ยขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอหน้าร้านของ Beauty Best นะคะ สวัสดีค่ะ